มาดูตัวใหม่ที่เข้ามาอยู่ในเซตของการลดน้ำหนัก เมื่อกี้เราพูดไปกี่ตัวแล้วคะ ข้างหน้าไม่หลับข้างหลังหลับ กี่ตัวคะข้างหลัง ตาแป๊วเนี่ยแต่จะมันเลยไปลืมนับหรือเปล่า จำได้ไหมกี่ตัว กี่ตัวคะ ถามซ้ำๆเดี๋ยวไม่มั่นใจเดี๋ยวมีคนตอบ4ตอบ5แน่ๆ3ตัวนะคะในการลดน้ำหนักตอนนี้เอาตัวใหม่เข้ามาเป็นเซตในการลดน้ำหนักอยากให้คนใหม่เนี่ย ที่ยังไม่ได้กินเลยนะวันนี้ใครใหม่เอี่ยมบ้าง ใครที่ยังไม่เคยกินของลองเดอเซ่เลยยกมือสิคะ จะแจกนะเพราะยังไม่ได้กินจะแจก ยกเร็วคนกินแล้วห้ามยก แม้พอจะแจกเนี่ยรีบยกเลยนะเด็กเล็กเด็กอะไรจะลดเหรอลูกตัวน้อยเนี่ยจะเอาของแจกใช่ไหมนะคะ คนใหม่ที่ยังไม่กินแล้วคิดจะลดน้ำหนักขอให้กินทั้ง4ตัวแล้วคุณจะลดได้เห็นชัดเจนคนเก่าที่กินอยู่แล้ว3ตัวแล้วเริ่มตื้อๆหรือว่าอยากจะลดมากกว่านี้ลดยังไม่สะใจให้เพิ่มตัวนี้ขึ้นเพราะนั้นลูกค้าที่เราขายไปแล้วนักธุรกิจหลายท่านเนี่ยที่อยู่ในนี้ขายไปแล้วแล้วติดตามเคสว่าลงได้กี่เท่าไหร่ถ้าลูกค้าบอกอยากจะลงมากกว่านี้หรืออยากให้ลงเร็วกว่านี้ให้เอาตัวนี้ติดตามเคสนะไปขายเพิ่ม แต่คนใหม่จัดเซต4ตัวเข้าไปเลยโอเคไหมแล้วคุณจะได้คำตอบว่าคุณภาพยอดเยี่ยมของสินค้าเพราะว่ามันได้ถึง4ตัวในการเร่งการทำงานนะคะตัวใหม่นี้เรียกว่า Nature Fit อย่าเผลอปากเป็นเรียกว่า Nature Gift เท่านั้นเดี๋ยวเขาจะบอกเอามาเขามาช่วยขายด้วยหรือเปล่า มี MC ที่บริษัททีแรกก็ Nature Fit Nature Fit พูดไปพูดมาแกก็บอก Nature Gift นะคะ Nature Fit จริงๆน่าจะชื่อ Double Fit เนาะไปชื่อคล้ายๆเขาเนาะบางทีปากมันรวนกลายเป็น Nature Gift จำให้ได้ Nature Fit นะฟิตกระชับนะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู คือตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยเขากำลังจะพูดถึงว่าวิธีการที่จะช่วยในคนที่มีพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมือนกันเกิดจากอะไรมันต้องมีพฤติกรรมที่ต่างกันแน่มิฉะนั้นคนจะมีทั้งอ้วนและผอมจริงไหม มาดูว่าทำไมคนน้ำหนักเยอะๆเขามีพฤติกรรมการกินยังไงทำไมกินไปกินมามันถึงได้ใหญ่โตเป็นร้อยกิโลนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยนะคะตั้งแต่วัยเริ่มคลอดเนี่ยนะคะนิสัยการคลอดในการเป็นเด็กเนี่ยมันเกิดจากมารดา นะคะหรือบิดาเป็นผู้ให้หรือแพทย์เป็นผู้ให้ขนาดของอาหารหรือว่ามารดาเป็นผู้ให้นะคะเพราะเรายังหากินเองไม่ได้นึกออกไหมคะมันเกิดจากบิดาแล้วอย่าไปว่าแม่นะเนี่ยหนูอ้วนเพราะแม่ทีเดียวนะให้หนูกินเยอะไม่ใช่นะคะมันฝึกมาด้วยร่างกายแล้วมันก็เลยกลายเป็นต้องเป็นอย่างนั้นด้วยวัยเด็กคุณแม่ก็จัดเตรียมอีกแหละนะไปโรงเรียนกลับบ้านหาอาหารให้ลูกนะคะเช้าก็หาใส่ไว้ในรถมั่งกลับมาที่บ้านโอ้โหพร้อมเสร็จตั้งเต็มโต๊ะเลยกลัวลูกขาดอาหาร กลัวลูกจะหิวนึกออกไหมฮะก็เสิร์ฟมากมายกับเด็กเพราะฉะนั้นพอเด็กที่มีพ่อแม่เสิร์ฟเยอะๆเนี่ยพฤติกรรมการกินเด็กเหล่านี้ก็จะกินเก่งจนเคยชินนะคะแล้วกินเยอะเนี่ยเห็นไหมฮะคุณพ่อคุณแม่จัดสรรหาอาหารให้นะคะแล้วก็ตามใจลูกอยากกินอะไรให้กินหมดโดยไม่เลือกสรรอาหารให้กินให้พอเหมาะหรือว่ามันมีประโยชน์นะคะลูกจะกินอะไรกินได้หมดเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่ลูกกินเนี่ยลูกก็จะออกมาในรูปที่ต่างกัน และบ้านหนึ่งครอบครัวหนึ่งเขาเลี้ยงดูด้วยการกินที่พอเหมาะเด็กก็จะฝึกนิสัยในการกินแบบหนึ่งถ้าอีกบ้านหนึ่งเลี้ยงโดยการเสิร์ฟอาหารอย่างเดียวกินตามใจแล้วก็กระหน่ำให้ลูกแล้วกินที่สิ่งที่สะสมทั้งไขมันและน้ำตาลลูกก็จะมาอีกรูปลักษณ์หนึ่งเหมือนกันก็คือจะอ้วนตั้งแต่เด็กไปเรื่อยๆนึกออกไหมฮะแล้วพวกนี้เนี่ยอ้วนตั้งแต่เด็กออกมาเนี่ยสะสมอย่างเรียกว่าสะสมอย่างแน่นเลยอะลดยากนะคะลดค่อนข้างยากนะคะเขาบอกว่าในร่างกายเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนเกรลินนะคะฮอร์โมนตัวนี้มันจะอยู่ในมันจะหลั่งมาจากผนังของลำไส้และกระเพาะเวลาเรารู้สึกหิวมาเมื่อไหร่เนี่ยฮอร์โมนตัวนี้มันจะออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหิวบ่อยพฤติกรรมการกินที่กินอย่างเสิร์ฟกินอย่างกระหน่ำกินเต็มที่หรือว่าน้ำหนักเราเยอะเนี่ยนะคะฮอร์โมนตัวนี้จะออกมาเยอะมากนะคะออกมาเยอะจนกระตุ้นให้คุณหิวตลอดเวลาแล้วกินเก่งมากๆนี่คือฮอร์โมนที่ผลิตออกมาตามความรู้สึกที่เราหิวนะคะมาดูขบวนการการทำงานสักนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันช่วยยังไงนะคะเขาบอกเมื่อเรารู้สึกหิวนะคะพอเรารู้สึกหิวปุ๊บขึ้นมาเนี่ยนะคะ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ เพาะในลำไส้เนี่ยแหละฮอร์โมนเกรลินพอมันหลั่งมาปุ๊บมันก็จะปนไปกับกระแสเลือดแล้วก็ไหลไปถึงสมองเมื่อฮอร์โมนตัวนี้ไปถึงสมองสมองจะสั่งการความรู้สึกหิวออกมาเลยที่ศูนย์ไฮโปทาลามัสเนี่ยในที่สมองเนี่ยนะคะมันก็จะสั่งออกมาให้หิวเพราะฉะนั้นถ้าใครหลั่งตัวนี้เยอะสมองก็สั่งเยอะนะไอ้พวกที่หิวบ่อยๆอ่ะนะฝึกกินจนกระทั่งหิวเก่งอ่ะเคยกิน10 โมงเคยกิน11 โมงบ่าย2 โมงฉันก็กินนะกินพร่ำกินเพื่อกินไปเรื่อยๆนะคะกินไม่หยุดจะนอนที่ยังกินเลยนะคะไอ้ที่พยาบาลเนี่ยบางทีคาปากหลับเลยยังมีเลยนะคะเพราะกินง่วงอ่ะกินไปกินมาตื่นมาอาหารยังอมอยู่เลยนะคะคือกินตลอดเวลาพวกนี้นะคะมันก็เคยทำให้นิสัยของตัวนี้ทำให้ฮอร์โมนตัวนี้มันหลั่งอยู่เรื่อยๆพอหลั่งเรื่อยๆมันก็สมองก็สั่งหิวอยู่เรื่อยๆนะคะเราก็กินกันเก่งมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือขบวนการของร่างกายที่ทำให้รู้สึกหิวณตอนนี้ฮอร์โมนออกหรือยังลูก เริ่มหลั่งหรือยังคะเดี๋ยวจะรีบเดี๋ยวได้ไปทานนะอย่าหลับนะถ้าหลับจะพูดช้าๆย้ำไปย้ำมากลัวไม่รู้เรื่องนะคะแต่ถ้าตาแป๊บตื่นทุกคนน่าจะไปอย่างรวดเร็วเพราะทุกคนตั้งใจฟังโอเคไหมเห็นใครหลับเมื่อไหร่จะพูดช้าๆเลย คนบอกแล้วที่ฉันตั้งใจก็เลยอดอาหารไปด้วย <laughs> เดี๋ยวจะได้ไปทานข้าวกันโอเคพอพูดถึงอาหารหิวละ เห็นไหมคะนิสัยการพฤติกรรมการกินต่างกันพอเกราลินหลั่งเยอะก็หิวเยอะพอหิวเยอะคุณเลือกเอาสิอยู่ที่ว่าบางคนหิวเสร็จกินข้าวแต่พอเหมาะจบแต่บางคนหิวเสร็จนะฉันก็ไปสรรหาอาหารที่ไร้ประโยชน์ฟาสต์ฟู้ดหรือสิ่งที่มันไม่จำเป็นหรือว่าแป้งหรือน้ำตาลกินเข้าไปเยอะๆสิ่งที่ได้นี่เป็นไงสวยไหม พอกินเยอะๆเสร็จดูซิใครเหมือนฉันบ้างมีรอนเต็มข้างหมดเลยนะคะพุงก็ออกเห็นไหมคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้จากพฤติกรรมการกินแล้วลงยากมากนะคะผู้ชายบางคนเนี่ยลงยาก เคยมีเคสหนึ่งเขาเป็นแม่ทีมใหญ่ของบริษัทหนึ่งแล้วบริษัทนั้นเขากินแล้วเขาลงน้ำหนักไม่ได้เขากำลังบอกว่าเขาไม่ทำละ ธุรกิจตัวนี้ พอเจอเราปุ๊บโอ้โหอยากลดน้ำหนักมหาศาลเลยถ้าของคุณลดได้ดิฉันจะผมจะทำเลยปรากฏว่าเราก็ใส่โดสไปที่ค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราให้หนักขนาดนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะลงปรากฏว่าดื้อมากพุงไม่ค่อยยุบอ่ะ สังเกตผู้ชายที่พุงป่องๆเนี่ยมันสะสมและแข็งมากไขมันของเขาเนี่ยนะมันจะยุบเหมือนกันคือลดได้แต่ช้ากว่าคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าสะสมพุงนะลูกโตขึ้นนะคะอย่าให้พุงออกตอนนี้มาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นไอ้เนี่ยส่วนผสมประกอบที่สำคัญส่วนใหญ่ก็คือนมถั่วเหลืองนะคะ Nature Fit ตัวนี้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะทำมาจากนมถั่วเหลืองเดี๋ยวมาดูกันว่ามันไปช่วยกระบวนการยังไงที่ลดน้ำหนักได้นะคะตัวนี้จะเป็นพวกโปรตีนเป็นนมถั่วเหลืองชนิดผงเป็นผงนะคะใช้ชงทาน ใครได้ทานบ้างแล้วบ้างที่โคราชมีไหมคะ มันเพิ่งออกมาไม่กี่วันมีไหม ยังไม่ได้มีใครทานเลยเหรอ อ๋อ แหมใครเป็นแม่ทีมมาแจกชงชิมไหม จีบแม่ทีม <laughs> มาดู สารสำคัญที่อยู่ในนี้เนี่ยนะไอ้ที่ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันทำยังไงบ้างนะคะเขาบอกว่านะคะในร่างกายเราเนี่ยก็บอกแล้วมีฮอร์โมนเกรลินทำให้รู้สึกหิว มีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า CCK นะคะเขาเรียก cholecystokinin นะคะตัวเต็ม cholecystokinin ที่ย่อว่า KKC ตัวนี้ก็เป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งอยู่ในระบบร่างกายมันซึมออกมาจาก I cell เขาเรียกว่า I cell นะคะเซลล์ที่อยู่ในระบบการย่อยของเราเนี่ยตัวนี้ออกมาเนี่ยเพื่อเป็นตัวช่วยยับยั้งความหิวเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้นะคะในนี้จะมีกรด amino acid เยอะมากนะคะมันคือโปรตีนไงนมถั่วเหลืองอะถั่วเหลืองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อโปรตีนย่อยเล็กๆก็คือกรด amino acid เพราะฉะนั้นเมื่อเรากินไอ้ Nature Fit เนี่ยเราจะได้กรด amino acid เยอะมากนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะช่วยความรู้สึกอิ่มเร็วด้วยนะคะซึ่งกรด amino acid ร่างกายต้องใช้เยอะ18ตัวแต่ตัวนี้จะให้กรด amino acid หลายตัวนะคะแล้วข้อสำคัญเขาใส่โปรไบโอติกตัวนี้ก็คือจุลินทรีย์ที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นกินตัวนี้จะมีตัวจุลินทรีย์ช่วยย่อยด้วย นะไม่ท้องอืดนะคะช่วยย่อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยในการที่ขับถ่ายเพราะฉะนั้นใครกินตัวนี้แล้วจะมีความรู้สึกถ่ายสะดวกถ่ายคล่องถ่ายสบายใครที่ท้องผูกเนี่ยนะคะจะทำให้การสุขลักษณะการถ่ายดีขึ้นเลย